สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่กันในช่องหว่างปาต้านนะคะซึ่ง
I'm using my rose toy.
หลังจากที่อีหว่างนั้นหายสาบสูญไปนานแสนนานนะคะ จนคนดูอาจจะลืมแล้วนะคะ ว่าอีเก่นี่ใครอ่ะก็นั่นแหละค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น map อ่าลาวานะคะ ชื่อ map อะไรไม่รู้ค่ะตกอังกฤษเนาะอ่านไม่ออกค่ะโง่เกินไป แล้วเราก็มีแขกรับเชิญที่หน้าเก่าๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราจะเริ่มแนะนำจากอีกตัวที่กำลังพีฟักมีอทูชมาอยู่นะคะ ใครมันดูทีวีวะ
แป๊บนึงกู
ดูทีวี
เอาใหม่ใหม่เอาใหม่ เลยจ้าพี่อิง
อ่า แล้วก็คนต่อไปนะคะที่ถือโรสทอยสีน้ำเงินนะคะ อ้าวเงียบ อ๋อ <laughs> Introvert ขั้นสูงสุด อ่าต่อไปนะคะ ถัดไปคนที่อ่าคนสุดท้ายนะคะ ที่กำลังตริ้วอยู่นะคะ
ว่าแล้วค่ะรู้สึกชื่อโบนะคะ เรียกว่ามะนาวก็ได้แล้วแต่ที่จะเรียกเลยนะคะ แต่อย่าเรียกว่าอีอีเด็กเปรตแล้วกันค่ะ จบนะคะ จบนะคะ การแนะนำตัว
โอเคนะคะ ก็จบการแนะนำตัวไปแล้วนะคะ ถ้าถามว่าทำไมต้องมาแนะนำตัวในแบบนี้นะคะ เพราะว่าแบบนี้มันตริ้วดีค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแนะนำในแบบลาวานะคะ บอกเลยนะคะว่าหมอยไหม้หมดค่ะ โอเคค่ะ ไปเล่นกันเลยค่ะ ไป ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาใน map แล้วนะคะ ซึ่ง map ที่เราเล่นนั้นก็เป็น map มาริโอนะคะ ซึ่งไอ้ท่อตรงนี้นั้นไม่รู้ว่าเราจะไปไหนนะคะ ต้องกระโดดเข้าไปค่ะ
ช่วยด้วยค่ะท่อที่มันคือท่อขี้ค่ะ
ว้าย
เราต้องแอบให้ได้
ว้ายเบิงมันทะลุ
ว้าย ฟิว
ว้าย ว้ายกูจะอยู่ยังไง
เบอร์ ว่าว่าคลิปนี้ติดเหลืองนะ
เมืองกูจะอยู่ยังไงว้ายมันรู้แล้ว
ไม่นะเสียชีวิต เสีย อ๋อเสียว่าชิบหายแล้ว
มาแล้ว
แปดใหญ่แปด
เวลานี้
สิบเจ็ดโมงนี่มันปวดฆ่าตัว ตายชัด
I'm using my rose toy.
โอ้โห
ๆบอกก่อนเลยนะคะว่าเปิดเปิดบาร์ก็หมวยมดกันหมดทุกคนเลย
โอเคนะคะ ทุกคนสรุปก็คือตายห่ากันหมดค่ะ ใครเป็นเรื่องแบบนี้วะ จริง โอ้โหแมป
มีสารด้วย
ตอนนี้นะคะเราก็
ใครมันเลือกแมปนี้วะ
ใครมันเรื่องแบบนี้วะ
ต่อไปเอาปราสาทดิป๊อป
เอา ปราสาท
เอาอันนี้ดีกว่า มันสูง มันสูง เชื่อกูมันโอ้อ๋ออันนี้สูงกว่าอีเหี้ยกูเด้งเป็นหมูเด้งเลย
ทุกคนระวังนะคะ เดี๋ยวปีก butterfly เรามันจะหักแล้วเราจะกลายเป็นผีเสื้อปีก
หยุดอย่าแล้ว
บี้มึงระวังนะด้านบนมีออบบี้อยู่
โอ้มึง
มือ หักกันได้ระวังด้วย
เหรียญเหรียญเหรียญ
มึงให้กูตายเหอะขอร้อง มึงให้กูตายเหอะขอร้อง
La leyenda de la Puchaina que desapareció en el bosque de Anecacanéculo. Había una vez una puchaina multicolor que desapareció en el bosque de Anecacanéculo debido a que los fifes estuvieron veinticuatro, casi veinticinco horas.
ว้ายลูลู
Why
มันรอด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 
I are a bitch? To stop my bitch. My name is Shelly. To stop my shell. You know play more. To the play more. My name is three.
เห็นเหรียญนะอยากไปเก็บเหรียญอะ
That the
แต่ไม่เอาดีกว่าอยากเสี่ยงชีวิต
and at the wind see. Hey we I can your mind. No bitch. Fuck you in the mind. Hey we <laughs> I can
วัดห่วงยาง เป็ด
your mind.
มึงห่วงยางเป็ด
No bitch.
ห่วงยางเป็ด ห่วงยางเป็ด
I know you model. You like my dress. อุ้ยเหี้ยมึงกลัวน้ำน้ำน้ำ
มา
โง่อีควาย มึงน่ะอีควาย
เป็ด
เป็ดเป็ด
อุ้ยห่วงยางเป็ดห่วงยางเป็ดห่วงยางเป็ดเป็ด เป็ดเอาเป็ดหาย เป็ดหาย
ของลูลูว้าว
ของดู
กี Happy Home ใครมันเลือก
โอ้ย หลังปลิ้ว
มืออยู่ดีๆแม่งกูแม่งกูโดนบ้านตริ้ว กูโดนบ้านตริ้วใส่
อันนี้อันนี้ Happy Home หรือ
เฮ้ยเดี๋ยว
Happy Happy
มีบันได
มึงบันไดอยู่ข้างนอกบันไดอยู่ข้างนอก
ทุกคนคะ รู้ไหมคะว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ค่ะ อยากรู้ก็ไปดูเอาเองสิวะ
เลสกี้
หลังคา
ช่วยด้วยทุกคนคะช่วยด้วยน้ำโค้กเป๊ปซี่โคล่ามันหลั่งไหลขึ้นมาแล้วค่ะ
หวังหวัง
น้ำโค้กเป๊ปซี่โคล่าไหล
ไม่เพชร อยากได้เพจอะอยากอยากได้เพจอยากได้เพจ
อยากได้ ช่วยค่ะตอนนี้น้ำแป๊บซี่โคล่าอารุมารูนี่กำลังว้าย
เป็ด เป็ด เป็ด
มึงกูตายมึงเมื่อกี้กูจะบอกว่ากูเพิ่งเห็นบันไดข้างนอกแล้วคือแม่งแบบรู้งี้กูน่าจะแบบไปปีนข้างล่างนะแล้วแบบกูปีนตรงหน้าต่างแล้วมันติดหลังคาแล้วพอกูตกใช่ปะกูตกน้ำโค้กเป๊ปซี่เลย
ใครมันเลือกด่าว่าด่าไม่เสียเลยด่านขาวจั๊วเหมือน
ว้ายว้ายดูลูก
ทำได้ทำได้
น้ำอับ ด่านขาวจั๊ว
มึงก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวเนาะแต่ขอโทษค่ะพี่คริสต์มาสผ่านมานานแล้วนะคะ
คิดมาผ่านนานแล้วมันจะองค์ชี้องค์ชี้องค์แล้วนะคะ
แต่มา
ยิบหายไปเลยดิขอให้รอดนะ
โอ๊ย
ขอให้รอดนะคะขอให้สิวขอให้สิวตลอดไป
มึง มึงอยู่ดีๆอ่ะโทรศัพท์กูก็ค้าง เมโลดี้มึงไปก่อน
เพชรเนี่ยเพชรเออเลิศ
โอ๊ยอีเหี้ยมึงอยู่ดีๆแม่งโทรศัพท์กูก็เตียวปีอะไรไม่รู้อ่ะ
ระวังตก Hey we can I use your mic
ทุกคนตอนนี้น้ำน้ำเป๊ปซี่โคล่ามันหลั่งไหลมาแล้วค่ะว้าย ห่วงยางเป็ด โอ้
ว้ายห่วงยางเป็ด
แก จม มันจม
เป็ด วันนี้นะคะเราจะมาเดินเล่นกันนะคะทุกคนแล้วก็โดดลงไปเลยอ้าวเออเออยังไม่ทันได้กระโดด
กลายเป็นกลายเป็นกาลาเทียแล้วพิการ
ไหนขอดูในร้านหน่อยซิมีอะไรให้กูซื้อบ้างถ้าซื้อของในร้านมันจะอยู่ถาวรปะ
อยู่ถาวร
แบบออกแมปเข้าใหม่ไม่หายโอเคกูจะซื้ออีกเครื่องเป่านี่แต่ตังกูมีอยู่ร้อยเดียว
ไม่ได้เปิด
ตรงเครื่องเครื่องเป่าลมได้ปะ
ไม่ได้เปิดเลย
เครื่องเป่าลมที่เซลปีที่สุด โอ้ยอีเมโลดี้อีเตี้ยอย่าทับกูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่เป็นด่าน มันมีบัตเตอร์ฟลายตัวหนึ่งมันกำลัง
อีเตี้ย โอ๊ย อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่ทำให้หนูเด้งขึ้นมาครับเฮ้ยกูอยู่ตรงนั้นดีกว่าไอ้เหี้ยตรงนี้คืออยู่กันเยอะไม่น่าจะเลย
แป๊บ แป๊บ ซี่ ตื้อตื้อตื้อ
นี่มาดิ
นะแป๊บซี่ แป๊บซี่โค
อีเตี้ยอย่าไปยุ่ง อีเตี้ย อย่าไปยุ่งลูลู
มันเป็นยา
ลูลูเดี๋ยวผมยังไง
เป็น
ช่วยด้วยค่ะน้ำแป๊บซี่หลั่งไหลน้ำแป๊บซี่หลั่งไหลน้ำแป๊บซี่หลั่งไหล น้ำแป๊บซี่
อีหวัง
น้ำเป๊ปซี่
กูได้ชื่อที่สลับมือนะคลิปมึงไปเลยห่วงห่วงยางมรณะ ใครลงไป เจ็บสาหัสหมดทุกคน
มึงน่าสนใจนะสี่สิบเก้า
วันนี้
Robux เพื่อผักแต่กูไม่มีตังค์ว้ายโดนทับ
ช่วยด้วยกูจมดิน
เดี๋ยวกูไปกดให้เดี๋ยวกูไปกดให้เดี๋ยวกูกดให้ต้องกดสามคน หนึ่งคนขอหนึ่งคนขอหนึ่งคน
อีวาดาไป
หนึ่งคน
อีวาดา
มานี่ แล้วแล้ว ไปไปไป ไป อีดอกไม่อีดอกไม่ไม่มีใครมากดสักไอ้เหี้ยมันรอนานไหมไม่มีใครเป็นโอ้ลาวาเซลปีใครขึ้นไม่ทันเท่ากับอีเมโลดี้อีสัน
เป๊ปซี่โคล่ามึง
ยา
จะเจอเคยก่อกันขนมปังขนม
มึง
ยี่หวงยางหมดนะเขาไม่เอา
มันเออมันขยับ
อุ๊ย
จานดีกว่า
อย่าเลือกไอ้อันที่เป็นทีมทีมเวิร์
โอ้ยโดนทับโดน
มึงขนาด
โอเค
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ๊ยเด้งเป็นหมูเด้งเลยว้า
หมูเด้ง
เฮ้ยเราอยู่ได้ชั้นแค่เนี้ยเอาไงดี น่า
เออ
จะรอดนะสูงอยู่
อุ๊ยมึงมึงมึงกูอยู่สูง Hey we can I you สูง
มันสูงแล้ว ก็
ทำไมมันไม่วิ่งทำไมมันไม่
ไหม
ปึ้ง
มึงแต่กูว่าอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องดีนะ
ทำไมมันไม่มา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 หมูจริงหมูจริงหมูจริงจริง
เตา
จริง
ว้าวไปเลยการตายที่เศร้าที่สุดในเอส
กรรมใดกรรมใดมึง กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมมีผลสนองตาม ใครก่อกรรมนั้นย่อม
มึง สิบ
ที่สุด
สิบอันดับฉาก
อันดับหนึ่ง แกรนแคน
ว้ายด่าน
การตายที่เศร้าที่สุด
มึง
เข็บเดินเดินเดินไหนอันดับหนึ่ง การตายที่ไม่แฟร์ที่สุดในเอสเคปเดอะไน
อีดอกมึงคือตอน
เอ้ย
อันดับหนึ่ง
อีเวโปตา
เอา เอากูรอแล้ว กูติด
ยัง
มึงคือเมื่อกี้โคตรเป็นฉากตายที่โคตรเศร้าเลย
การตายที่ไม่แฟร์ที่สุดใน Escape the Night อันดับหนึ่ง
อยู่ดีๆไม่
สิบอันดับการการตายที่ไม่สมเหตุสมผลที่สุดใน Escape the Night อันดับหนึ่ง
มะนาวบินขึ้นมา มะนาวบินขึ้นมา มะนาวบินบินบินลงบิน
เดี๋ยวหมู
แล้วโอ้โห
เด้ง
เป็ด
หมูเด้งหมูเด้ง
มือนางพญาเป็ดได้ช่วยชีวิตไว้
อุ้ยด่าน
ที่วงการบอส
อีดวกมึงใครใครมันเอารถทอยยัดกูว่ากูเด้งเลยเนี่ยเห็นปะ
ทุกคนไปห้องนั้นกันสามคน
โอ้ยกูอีกแล้วเหรออีเมโลดี้อีสัตว์
มึงก็ขึ้นไปได้มึงเชื่อกูมึงก็ขึ้นได้เหมือนกันแหละ
และทุกคนรู้ไหมคะว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีก ใช่ค่ะ
อีมะนาวลงมาทำไม
มะนาว มะนาวขึ้นมาโกดสิโกด
เดิน
รู้โกด
สี่
โกด มะนาวมะนาว
มึงคิดจะทำอะไรกูกูเดินไปหามัน มันทำอะไรกู ทำอะไรกู คุยกับกูตอนนั้นกูจะทำอะไรกับกูนี่ นี่มึงมองหน้ากู มองหน้ากู
ห่วงยางเป็ดหมดแล้วนะ
ทำไมทำไมรู้ ทำไมลูลูมันรอดวะ
ลูลูโลดคนเดียวเก๋มาก
หาของซื้อที่ดูเป็นประโยชน์ให้กูก่อน ใช่แต่รองเท้าความเร็ว มาเชือกขอด่านนี้ขอร้อง
ผ่านมาผ่านมาผ่านมาผ่าน
โอ้โหเอาด้วย
ไม่มึงประพานมันมีคอนเทนต์มากกว่าค่ะ
ลูกค้าบอกคอนเทนต์นะ
เมื่อกี้ระทึก
อ่าให้ทุกคนปีนปีนปีนด้านนี้ค่ะชีวิตจะเจริญแน่นอน
มึง มึงกูจำได้ตอนนั้นกูปีนด้านนี้แล้วกูติด เราจะไปอยู่จุดที่เราจะไปอยู่จุดที่ปลอดภัยที่สุดก็คือตรงกลาง
ระหว่าง
นี่เราจะเป็นมามามาหมูแดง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 
มึงเกือบตกแป๊บนะใครส่งรูปอะไรมา
ส่งรูปโรทอยมา
ใครมึงรู้สปอย นี่มามามาหมูแดงหมูแดงหมูแดงไม่รู้ที่ทำอะไร
มึงทำอะไรอ่ะ มึงระวังจะเป็นสิบฉากตายที่สิบฉากตายที่เศร้าที่เศร้าที่สุดมึงยิ่งกว่าสควิดเกมก็แมปนี้นี่แหละโอ้โห
อยู่อะไรไป
มึงดูหน้าเมโลดี้
โอ้โห โอ้โห
มันรอด รอดรอดรอด
เป็ดจมน้ำไปละ ลูลูเป็ดจมน้ำไปละ โอ้ยเป็ดริ้วเป็ดริ้ว
มันดูดิ มึงดูหน้ามันดูดิคนเลือกวะ
ว้ายแมปทะเลทราย อุ้ยพีระมิดกับหัว
ไม่มันเกมได้อันไอ้มึงมึงอันนี้เกมมันเลือกให้
เกมเกมไม่กีดำมาก
ทำไมพื้นมันเงามันสะท้อนแสงจังวะ
เดี๋ยวทำไมไม่กี้มัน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 เด้งอ่ะมันมาบูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
มันมัน
โอ้โหหวาน
มันเป็นหมูเด้งลูกศิษย์ครูบา
แลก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 
ว้ายเซลอี
ทุกคนทุกคนเราจะตัดสินไม่ใช่
วะ มะนาวมะนาว ห่วงยางลูลูก็ช่วยไม่ได้
สิบชอบครับที่มึงแพ้ที่ จะได้อันอันดับที่สอง อันดับ ตายมึงกูมึงอัน มึงรู้ไหมกูตายไปเลยกูกูตายเพราะว่าลื่น
มึง ลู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 อยาลูลูอยา มึงอันนั้นอันดับที่หนึ่งผิดปะอันนี้อันดับที่สองอันดับที่สามจะเป็นไร
โอเคได้ไหมแต่
ว้ายแมปนี้
การหมุนตะเนวตะเนว
อุ้ยต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้โอ้โห ว้าย ไปไงเนี่ย
ด่านแม่งโรสทอยมากเลย
ไอ้เหี้ยปีนลำบากมากอีกะหรี่
มึง บังลี
แต่กูขึ้นได้ อ่าไม่ทราบว่าทางนี้จะพากูไปไหนอ่ะ
ไปไปที่
มึงทางนี้มันจะพากูไปไหนวะ
ไปเรื่องหัว
สิบอันดับการตายที่ไม่แพ้ที่สุดในเอส
อ๋อ สูงขึ้นกว่าเดิม
ยิ่งกว่าเขาวงกตอีกอ่ะอีดอกมึงมันเหมือนอะไรนะมันเหมือนบันไดในสควิดเกมเลยแต่มันไม่ใช่
เกมภาคสองกูอยากให้ยายรอดอ่ะ
มึงหรือว่าอันนี้คือ
นี่คือมินิเกมใหม่
มึง
นี่คือมินิเกมใหม่ใน Squid Game ซีซั่นสาม
ไอ้โอดาว
มึง วะ มึงหรือว่า หรือว่าต้นฉบับของสควิด
สิบอัน สิบอันดับการตายที่เป็นแฟนที่สุดในเอเกจะได้อันดับที่สาม
<laughs> มึงอีเมโลดี้มันผลักกู
อันดับเอออันดับที่
โอ้
กูจะบอกว่าอีเมโลดี้โคตรเลวเลยโคตรเลวเลยอีเหี้ยแม่งผลักกูผลักกูตก
เร็วเลย
กู
ต้นไม้ตายห่า
นะ
อยากวิ่งเข้าใส่เองอยากวิ่งเข้าใส่เองอยากวิ่งเข้าใส่เอง อยาก วิ่งเข้าใส่เอง
มันผลักกูตกต้นไม้ตายห่าร้อยกูมี
ซิว
Robux ก่อนนะไอ้เหี้ยกูจะล้างแค้นมึงยังสะสมแล้วก็ขอให้กูได้เครื่องเป่าปีก่อนไอ้เหี้ยรับรองเลยนะว่ามึงจะผ่าปีแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
โทษนะอีหวัง คือปีมึงเย็นมึงเย็นเดี๋ยวจะให้เย็นถึงขนาดไหนมึงจะเป่า
กูจะเป่าปีมึง
ให้แบบ
ข้อหาที่มึงอะไรนะข้อหาที่มึงผลักกู
เออ
มึงจริงๆมันขึ้นมาตรงนี้ได้ใครเข้ามา
ใคร
เข้ามา
กูรู้มาหลอดหรือเปล่าเข้าเข้ามามั่วๆเนี่ย
เนาะ
หรือผัวมึง
โอ้อีมาหลอดแน่นอนเสียงนี้เอาอีเลดี้อีสัตว์กูบอกแล้วว่าหลังกูบอกแล้วว่าหลังหนึ่งทุ่มห้าสิบอย่าเข้ามาอีคุ
มาหลัดแม่
เตะออกนิดคำเดียวเตะออกนิด
จ่ายมาหนึ่งร้อยบาทอีดอก
ทำไมต้องสายไหนบอก
แต่อัดไป ก่อนอัดไปแล้วก็เตะแล้วแล้วก็เตะอีเลดี้ออกคอเตะอีเลดี้ออกคอแล้วก็เริ่มแล้วก็อัดใหม่จบ
โอ้ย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 
โอ้ยตริ้วหมดทุกคนเลยอะตริ้วเลยอ่ะ
คนกำลังตริ้วคนกำลังตริ้วอยู่ดีๆมึงแล้วดูดูโอฟีมึงดูโอฟีโอโบต้าเมโลดี้ก่อน
มันตริ้วอ่ะ สงสัย
<laughs> อุบะ
สงสัยอีเลดี้ไม่ได้อ่านแชท
กู
มึง
พิมพ์อยู่นะว่าแบบใครที่มาช้า
ทุกคน ช่วยด้วย
มึงจะให้กู
เข้า
ทุกคน
เอายังไงกูเพิ่งตื่นสองทุ่ม
ทุกคนช่วยด้วย
กูต้องมาอ่านนั่งไลน์เพื่อนอีเนี่ย
ทุกคนดูทุกคนดูข้างล่างก่อนทุกคนทุกคนช่วย
อะไรอีควาย
อย่าแย่งกันพูดค่ะอย่าแย่งกันพูดค่ะอีดอกกูแย่งเสียงไม่ออกแล้วอะไรเนี่ย
ด้วย รูสถอยรูสถอย
มึงกูบาดที่ผ่าอีอ่ะมันเป็นเข่าวงกตแล้วกูติดอีอ่ะกูจะรู้ทางไหมเนี่ยอีมาลำคายนี่มึงลื่นบันไดอีกแล้วเหรอ
ใช่กูลื่นตกบันไดสงสัยเอะฉันรู้แล้วฉันใส่รองเท้าส้นสูงมา
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็ซึ่งคลิปก็ค่อนข้างยาวอยู่นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดรองมาจากคลิปไอเดียนะคะอันนั้นนะคะก็ขอจบการไลฟ์แค่นี้ค่ะห่วงยางห่วงยาง
รถถอยรถถอยรถถอย
ฉากตายที่น่าเศร้าที่สุดอันดับที่สี่
การใจที่ไม่แพ้
หวัง
อะไร
ใคร
หวัง
อ่ะ
ใจ
หวังดูเลือด
อะไรอ่ะสมุดจากสมุดจากแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
เลย
ดูเลือดมึงดีๆนะมึงดูเลือดมึงดีๆนะมึงดูนะ
ไหนไหนอะไรโอ้ไฟไฟเกี่ยวปีโอ
ไฟ้ ไฟไม่กรีมึงไฟไม่กรีแต่ตอนนี้ลาวาจะไม่กีก่อน
แต่หวังทำไมเป็นอย่างนี้
อุ๊ย
สิบอันดับการตายในเอสเคใดที่ไม่แฟร์
เมโลดี้เสียงไมค์เป็นไรอ่ะ
My wig! No!